โอ โอมเออเออ เอ บริษัทสยามวิทโกขอเชิญทุกท่านเอ่ยเอ่ยรวมทอดมหากฐินทำบุญใหญ่ เพื่อซื้อที่ดินเปิดทางด้านหลังของวัดศาลาลอย เอิงเอ่ย
ในนามบริษัทสยามวิสโก้ซึ่งเป็นประธานการจัดงานทอดมหากฐินในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านในจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดใกล้เคียงและทั่วประเทศมาร่วมบุญใหญ่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวในงานทอดมหากฐินณวัดศาลาลอยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วัดศาลาลอยเป็นวัดที่คุณย่าโมสร้างและเป็นวัดที่เก็บอัฐิของคุณย่าโมการทอดมหากฐินในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อซื้อที่ดินถวายวัดเปิดเป็นทางออกด้านหลังของวัดเหมือนได้เปิดทางแห่งแสงสว่างเหมือนเปิดทางให้ได้รับความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นได้รับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและได้รับความเจริญก้าวหน้าในการทำธุรกิจเตรียมรับชมขบวนแห่องค์มหากฐินที่งดงามยิ่งใหญ่สมเกียรติเมืองโคราชห้าร้อยห้าสิบห้าปีโดยมีช้างห้าเชือกนำขบวนแห่องค์มหากฐินตั้งแต่ลานอนุสาวรีย์คุณย่าโมผ่านเส้นทางริมคูเมืองที่สวยสดงดงามไปจนถึงวัดศาลาลอยได้ทำบุญใหญ่และยังได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณเทพราหูทรงครุฑเทพทันใจภายในวัดมีมุมพักผ่อนสงบร่มเย็นและมีลานน้ำตกที่เหมือนอยู่ในสวงสวรรค์นอกจากนี้ยังมีการออกโรงบุญให้ผู้มาร่วมงานได้อิ่มท้องอิ่มบุญกับของดีเมืองโคราชที่ขึ้นชื่ออาทิเช่นขนมจีนประโดกผัดหมี่โคราชส้มตำโคราชเป็นต้นและชมการแสดงของโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำซึ่งเป็นทีมที่ได้ Champ of the Champ ในรายการชิงช้าสวรรค์ของช่อง Workpoint
ในนามคณะสงฆ์วัดสารลอยก็ขออนุโมทนาในบุญบริษัทสยามวิสโก้ที่ได้เป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เพื่อที่จะรวบรวมจตุปัจจัยซื้อที่ขยายวัดออกไปอีกแปลงหนึ่งซึ่งจะเป็นแปลงสำคัญที่เปิดถนนเข้าไปเชื่อมกับชุมชนด้านหลัง เป็นถนนออกไปอีกเส้นหนึ่งก็ขออนุโมทนาในบุญให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จทุกประการขอเจริญพร
จึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบุญใหญ่งานทอดมหากฐินในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับแรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด วันแห่งมหามงคลการ ณ วัดศาลาลอย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยพร้อมเพรียงกันครับ